สวัสดีครับ วันนี้ครูต๋องทำเองจะขอนำเสนอวิธีการแปลงผานชักล่องมันเป็นเครื่องพ่นยาติดรถไถสำหรับฉีดยาฆ่าแมลงและฉีดปุ๋ยให้กับต้นพืชในไร่ ซึ่งเรานั้นจะทำไว้ใช้เองเพื่อลดต้นทุนในการซื้อมาดูกันเลยครับ เริ่มจากการนำผานชักล่องนั้นเป็นแบบสำหรับการขึ้นโครง
พี่หนุ่มช่าง
ใส่เครื่องพ่นยานะครับ
ยนต์ หน้ามนไม่สนใจ มองซ่อมเครื่องเข็นของตัวดำเปื้อนคราบน้ำมัน สู้ทนทุกอย่างหวังสร้างชีวิตรายวัน ต่อเติมความฝัน สักวันฉันต้องได
ต่อไปเราจะนำถัง 200 ลิ้ตรมาวางเพื่อหาตำแหน่ง
ดี
การติดตั้ง
ขยัน ไว้ก่อนอย่ามัวแต่นอน
ที่ล็อกถังครับ เราจะทำการวาดแบบ
ตื่นสาย
เพื่อเจาะถังสำหรับใส่
เราต้อง
ที่ใส่น้ำฉีดน้ำยานะครับ
ไม่อายทำกินดินไปสุดใจ เงินทองทุกบาทหยาดเหงื่อแรงงานแลกไว้ ใช้เงินครั้งใด ก็ให้ชีวิตพอเพียง ซ่อมได้ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์ หรือว่าคนโดน
ต่อไปเราจะทำการล็อกถังโดยการใช้เหล็กแบนมาดัดเป็นวงกลมยึดด้วยน็อตให้แน่นหนาแบบนี้นะครับ
ไว้ ซ่อม ไฟซ่อมแอร์ซ่อมแตรไม่ดัง หรือใจคนพังก็ยังซ่อมไว้
เมื่อเสร็จข้างที่1แล้วเราจะทำต่อไปในข้างที่2เพื่อให้การรัดถังนั้นได้แน่นหนามากยิ่งขึ้นครับ
ให้ซ่อมทั้งวัน
ต่อไป เมื่อเราทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเจียเก็บแนวเชื่อมต่างๆเพื่อให้เกิดความสวยงาม
กระบะ
ในการเจียเก็บแนวเชื่อมนะครับเราจะต้องใส่เครื่องป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาเอียปลั๊กอุดหูใส่ผ้าปิดจมูกกันฝุ่น
พี่หนุ่มช่างยนต์
หลังจากนั้นเราจะทำการติดตั้งเพลาสำหรับปั่นปั๊มนะครับ
ยอมเงินไม่คิดโกง ใคร จะมาจากไหน ซ่อมไปด้วยใจซื่อตรง ยอมเสียสละ มีสัจจะและมั่นคง ไม่ยิงทนง
ต่อไปเราจะทำการขัดทำความสะอาด โดยใช้น้ำฉีดและกระดาษทรายขัดรอยเป็นสนิมทั้งหมดให้ดูสะอาดและคราบสนิมนั้นไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนจำนวนมากนะครับ จะสังเกตว่าเหล็กที่เราใช้นั้นเป็นเหล็กมือสองที่เรานั้นมีอยู่แล้วและซื้อเพิ่มเติมจากร้านเศษเหล็กมือสองและเหล็กใหม่นะครับ ต่อไปเราจะประกอบแขนพ่นยาโดยการใช้เหล็กแป๊บน้ำนะครับ เป็นเหล็กกันสนิม
ได้ทุกอย่า
มาทำเป็นแขนพ่นยาเพื่อให้มีอายุการใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับ
ง ช่วงล่างเครื่องยนต์ หรือว่าคนโดนหักอกยังไหว
เพราะว่าเหล็กจะไม่เป็นสนิม
ซ่อมไฟซ่อมแอร์ซ่อมแตรไม่ดัง หรือใจคนพัง
ต่อไปเราจะทำการตากแดด ให้แห้ง เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เตรียมรอการพ่นสี
น็อตหลุด เครื่องสะดุดรองตัน ให้ซ่อมทั้งวันทั้งคืนยังไหว รถเก๋ง กระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจก็ได้โอเค
หลังจากนั้นเราก็จะทำการพ่นสีกันสนิมและพ่นสีทับหน้า
ตากแดดเปียกฝน ลุยโคลนก็ไม่ขนา รถเสียครั้งใด เพียงคุณเอ่ยร้องเรียกมา เราจะไปหา ซ่อมให้คุณอย่าง
ต่อไปเราก็จะนำถังและปั๊มมาประกอบ
เราจะไปหา
เพื่อ นำไปใช้งานเลยนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ
ซ่อมให้คุณ อย่าง
ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ